ปะ เนี่ย แล้วปัญหาคือตรงกลางมันหักทำไมมันทำอะไรมันยากวะเนี่ยช่องกูเนี่ยถ้าอย่างนั้นผมไม่ต้องทำอะไรเลยผมแค่เอาอันนี้แล้วผมก็ใส่ล้ออย่างเดียวใส่เป็นใบมีดได้ไหมคือเวลารถเราขยับใช่ไหมเราก็ไปปรับรอบให้มันแรงขึ้นนะสิ ทำอะไรกันอยู่ ครับเนี่ย มันไม่ให้แล้วว่ะ <laughs> กูจะร้องไห้ไม่เป็นไร ล้อเล็กก็ได้ ล้อเล็กก็เอาอยู่ แค่นี้ก็ไหวสำคัญมันคือกระดูกงูของเรากับการเชื่อมต่อกระดูกงูของเราเท่านั้นเองเนี่ยเชื่อมแบบบักตะข่ายดูดิรอบเนี้ยหักไหม เฮ้ยเฮ้ย เอ้ยทำไมข้างหน้ามันหักงออ๋อผมโอ้โถผมลืมเชื่อมสูตรเราสูตรนี้ไม่ได้จดลิขสิทธิ์นะใครจะเอาไปทำก็ได้นะแล้วก็เชื่อมกระดูกงูข้างล่างข้างบนด้วยมันจะได้มีตะข้ออันนี้ได้แล้วมั้งผมว่าได้แล้วแหละต่อไปสุดท้ายทุกคนผมจะไปเชื่อมตรงนี้อันนี้ผมลืมไปว่าผมยังไม่ได้เชื่อมเลย เชื่อมข้างบนไปตรง